こんにちは皆さん Yuuki Kung です สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Yuuki Kung เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Genshin Impact นะฮะ ก็วันนี้จะมาทำคลิปนะครับของตัวละคร navia นะครับผมแน่นอนว่าชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เราควรรู้ก่อนการกด navia นั่นเองนะครับสำหรับคนที่อยากได้ตัวละครตัวนี้นะครับและยังไม่รู้ข้อมูลอะไรต่างๆของ navia เนี่ยก็มาฟังคลิปนี้กันได้นะครับเรามีมาบอกว่าตัวละครตัวนี้ควรกดมาเล่นแค่ไหนนะครับผมเหมือนกับที่ผมเคยทำคอนเทนต์แบบนี้ในเกม Star Rail นั่นแหละนะฮะของไก Star Rail ซึ่ง Genshin Impact นะผมไม่เคยทำตัวคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการแนะนำนะครับสิ่งที่ควรรู้ก่อนการกดอะไรพวกนี้เลยเพราะฉะนั้น navia เนี่ยจะเป็นตัวละครตัวแรกที่ผมจะมาทำคลิปนี้นะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ โอเคผมก็ขอยืมคลิปวิดีโอของตัว Genshin Impact ที่เป็น live stream มาพูดแล้วกันนะครับเพราะว่าในนี้เนี่ยง่ายที่สุดแล้วนะครับในการอธิบายเรื่อง skill ต่างๆของ navia นะครับผม ช่องจะได้ไม่โดนยิงนะครับ อันนี้มาจาก LINE Official ของตัวเองเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อมูลที่ได้รับการเผยแพร่ได้แล้วนะครับโอเคมาลุยกันดีกว่านะครับ ก็ navia อย่างที่เรารู้จักกันนะครับเป็นตัวละคร คนหนูแห่งองค์กรกุหลาบน้ำนะครับในฟองเทนเนาะก็ไม่มีอะไรนะครับนี่คือยศของเขาในในเมืองฟอนเทนนะครับก็อย่างแรกเลยนะโจมตีธรรมดาของ navia เนี่ยก็เป็นดาบเขาเป็นดาบใหญ่นะครับการโจมตีธรรมดาก็จะดูช้าๆนิดนึงแต่ผมรู้สึกว่า navia เนี่ยเป็นตัวละครที่แอนิเมชันการโจมตีของดาบใหญ่แล้วดูเร็วนะผมรู้สึกว่ามันเร็วนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยนะครับช่วงนี้ผมรู้สึกว่ามันเร็วนะมันไม่ได้มันไม่ได้ว่าช้ามากครับเนี่ยเออมันก็มันก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะอืม แล้วก็ แต่ว่าอีช้าโจมตีตรงนี้ก็ก็ยังก็ยังช้าอยู่นะครับแต่ว่าก็นั่นแหละด้วยความที่เป็นดาบใหญ่เนาะเออด้วยความที่เป็นดาบใหญ่ก็ต้องควงช้าไม่ธรรมดานะครับผมรู้สึกว่าไอตัวโจมตีปกติธรรมดามันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะมีถีบมีถีบขวานด้วยอย่างกับจงลี่ถีบหอกอืม โอเค skill E ของตัว navia นะครับเป็น skill ที่เรียกได้ว่าเป็น skill หลักของ navia เลยก็ว่าได้นะครับ skill E ของ navia คือการชาร์จ shotgun แล้วยิงเข้าไปที่หน้านะครับนั่นก็เป็น damage หินนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าตัวคูณ แรงนะครับ ตัวคูณธรรมดาแรงมากๆนะครับอย่างที่ผมไปดูมานะครับดูในฝันมาคือโคตรแรง skill E นี่แบบแรงจัดๆเลยแต่ว่าเงื่อนไขในการแรงของมันคือการ เล่นกับปฏิกิริยาตกผลึกนะครับก็แน่นอนว่า navia เป็นธาตุหินนะครับต้องไปทำให้เกิดปฏิกิริยาตกผลึกโดยการไปเล่นกับพวกธาตุน้ำแข็งน้ำไฟฟ้าไฟนะครับให้มันได้เป็นผลึกธาตุของแต่ละธาตุมันจะทำให้ navia เนี่ยเสริม damage ของไอ skill shotgun จากตัวนั้นได้นะครับเพราะว่าเขาจะเอา crystallize หรือว่าไอตกผลึกเนี่ยมาเพิ่มเป็นไอ damage ของตัว shotgun ของ navia เองนะครับซึ่งก็ตัวละครที่เหมาะกับการเล่น navia ในการเล่นตกผลึกเนี่ยอัลเบโดนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่โอเคนะเห็นไหมเขาวางดอกไม้อัลเบโดไว้แล้วก็ให้มันตกผลึกครับวางให้มันตีแล้วตกผลึกง่ายๆอ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะครับของ navia เนี่ย skill E นะครับหลังจากเขากด shotgun แล้วนะครับผมเขาจะเคลือบดาบเป็นธาตุหินด้วยนะครับเคลือบอาวุธเป็นหิน อ่านี่ครับเขายิงเปี้ยงเสร็จปุ๊บดูเอฟเฟกต์ที่ขวานดีๆนะครับเนี่ยมันเป็นการโจมตีที่มีสะเก็ดหินแน่นอนว่าอันนี้คือการเคลือบดาบใหญ่ของเขาเป็นธาตุหินนั่นเองนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่าสมมติว่าอาวุธเป็นธาตุหินอยู่แล้วใช่ไหมเราไปตีมอนที่มีธาตุนะครับเราก็จะได้ผลึกเพราะว่าเราเป็น damage หินผสมกับธาตุอื่นๆตีไปก็ได้ผลึก เออก็โอเคนะครับถือว่าดีมากเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย skill ของ Navia ถ้าจะไม่ผิด skill E ตั้งแต่ ซี ศูนย์ shotgun เนี่ยจะมีสอง stack นะครับเดี๋ยวผมไปหาแป๊บนึงนะโอเคเขามาหาจากกิจกรรมในเกมนะครับผมนี่เขาเล่นนาเวียเนาะแล้วตรงนี้นะครับพอกดสตาร์ทไปนี่ครับนี่คือ ซี ศูนย์ อยู่แล้วนะครับมีสอง stack นะครับล่มเขาอี skill shotgun อ่ะมีสอง stack นะครับ ก็โอเคเลยนะมีสอง stack ตั้งแต่ ซี ศูนย์ เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับปกติที่มีสอง stack สองชาร์จอย่างเงี้ยถ้าจะไม่ผิดจะมีเซียวเซียว ซี ศูนย์ ก็มีสองชาร์จนะครับ ซี หนึ่ง ได้สามชาร์จเนาะแต่ว่าอันนี้ยังไม่รู้ว่ากลุ่มดาวของนาเวียทำอะไรได้นะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดเผยมาเพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดแล้วกันให้เห็นก่อนที่ ซี ศูนย์ นะครับตรงนี้กิจกรรม ซี ศูนย์ เนี่ยมัน skill E มีสองชาร์จนะครับโอเคมากนะครับมันจะทำให้ skill set move ต่างๆของนาเวียเนี่ย smooth มากขึ้นนะเพราะมีสองชาร์จเนาะมันก็เล่นง่ายนะครับกลับมาดูที่ ulti ของนาเวียนะครับ ulti ก็จะเป็นการยิงปืนใหญ่ออกไประเบิดน่าจะ burst damage ลูกแรกไม่ดิไม่ใช่ลูกแรกอะสองสามลูกอะระเบิดรอบแรกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีปืนใหญ่ที่ยิงคอยสนับสนุนลงมาจากฟ้าอีกนะครับยิงเข้าไปแล้วก็ความดีงามของ ulti นาเวียก็คือมันล็อกหัวนะครับเหมือนกับ ulti การยูเวลาเราเปิดวงไว้นะครับอันนี้การยูถ้ามี monster อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันก็จะลงหัวมอนแน่นอนใช่ไหมแต่ว่าถ้าไม่มีหัวไม่มี monster อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันก็จะไม่ล็อกหัวมันก็จะตกมั่วๆนะครับ ulti นาเวียก็น่าจะเหมือนกันนะครับกด ulti ไปก็ ยิงระเบิดก่อนรอบนึงนะครับเสร็จปุ๊บมันก็จะมีระเบิดหินลงมาที่หัวมอนอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งมาล็อกเป้านั่นเองนะฮะแล้วก็ความดีงามอีกอย่างนะครับเนื่องจากตัวนาเวียเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเก็บ stack ตัว Crystallize ใช่ไหมเพื่อให้นาเวียนั้นยิง skill E ได้แรงๆนะครับ ulti นะครับกดไปแล้วเราก็จะมีการชาร์จเจ้าตัวลูกกระสุนได้ด้วยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยไม่มี Crystallize เลยแต่ว่าไอระหว่างที่อยู่ในระยะเวลา ulti เนี่ยก็มีกระสุนเพิ่มเด้งขึ้นมาเรื่อยๆให้เราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ulti นี่ก็จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นอาวุธของนาเวีย ให้ดีก็มีฟื้นพลังงานด้วยก็ดีอย่างเช่นดาบของกิจกรรมใน patch ที่จะถึงนี้นี่แหละนะครับมันให้ออฟลองเป็นฟื้นพลังงาน ก็โอเคนะครับเป็นหนึ่งในดาบที่ไม่แย่สำหรับนาเวียเลยนะครับเพราะว่าให้ฟื้นพลังงานทำให้เรานั้นสามารถที่จะวน ulti ได้บ่อยๆนะครับผมมันก็เป็นเรื่องดีสำหรับนาเวียเหมือนกัน แล้วก็พรสวรรค์ติดตัวของนาเวียนะครับเมื่อเราเอานาเวียไปสำรวจในฟองเทนนะครับเราจะได้ของเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราส่งสำรวจ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับผมนี่ในสำรวจเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแล้วก็ขาดไม่ได้นะครับยังไงตัวละครใหม่ก็จำเป็นที่จะต้องมี quest อ่าของตัวเองนะครับผมก็จะมี quest ของ Navia เข้ามาใน patch หน้าเหมือนกันนะครับ ใครที่อยากรู้จัก Navia มากขึ้นก็รอดู Story Quest ของ Navia ตรงนี้ได้นะครับผม ส่วนดาบประจำตัวของ Navia นะครับก็คือ Verdict อันนี้นะครับผมขวานนั่นเองนะครับเป็นดาบใหญ่นะนะครับเป็น Great Sword นะครับเป็น Broadsword เลยก็ตามนะดาบใหญ่เนาะ ซึ่งก็พูดไปเลยแล้วกันนะครับก็เป็น crit rate นะครับผมออฟรองเป็น crit rate นะเพราะว่าตัวนาเวียเติบโตเป็น crit damage นะครับผม <laughs> พูดไปเลยนะครับไม่เป็นไรหรอก ก็ออฟลองเป็น crit rate สำหรับดาบนี้นะครับก็ ถ้าใครมีดาบ crit rate อื่นๆก็เอามาใส่ได้เหมือนกันนะครับนาเวียเองก็จำเป็นต้องมี damage นะครับเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละอืมเตรียมดาบ crit rate crit damage ไว้ให้พร้อมนะครับใครจูน stat ไว้ได้ยังไงก็เลือกใช้กันเอานะครับแต่ว่าอาวุธที่ดีที่สุดก็ต้องเป็นอาวุธประจำตัวของนาเวียนั่นเองนะฮะ มาต่อกันที่สิ่งที่คุณควรต้องรู้นะครับและความคุ้มค่าในการกดนะครับสิ่งที่คุณต้องรู้อย่างแรกเลยนะครับสำหรับนาเวียเนี่ยนาเวียเป็นตัวละคร ดี พี เอส ธาตุหินนะครับผมเป็น ดี พี เอส นะครับผมจะเป็น sub ดี พี เอส ก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็หน้าที่เขาก็คือ ดี พี เอส นะเพราะว่าเจ้าตัวลูกซอง shotgun มันแรงมากนะครับจนเป็นตัวเป็นเป็น ดี พี เอส ที่แนวแบบ swap แล้วกันนะเป็นแบบแนว swap นะครับก็คือสลับออกมาเล่นนะครับ เพราะว่าตัวตัวคูณ skill โคตรแรงเลยเท่าที่เห็นในในในฝันนะ เห็นในฝันคือแบบ damage ตัวคูณโคตรแรงนะครับบางทีอาจจะยิงเป็นแสนได้เลยนะนัดหนึ่งนะครับก็ นั่นแหละนะครับหน้าที่เขาคือตัว ดี พี เอส นะครับแล้วก็เป็นธาตุหินเนาะซึ่ง ดี พี เอส ธาตุหินตัวล่าสุดน่ะนั่นก็คืออีโต้นะครับอีโต้ซึ่งนานมากแล้วนะนานสุดๆเลย เป็นปีแล้วนะครับก็กว่าจะมีตัวละครธาตุหินมาล่าสุดธาตุหินมันคือ สองจุดสี่ ใช่ไหมยุนจินนะครับยุนจินยุนจิน สองจุดสี่ โอ้โหนานนานมากกว่าจะมีตัวละครตัวหินตัวใหม่มานะฮะนี่ สี่จุดสาม เลยนะโคตรนานเกือบสองปีอ่ะเออ ก็ใครที่หา ดี พี เอส อยู่นี่ก็กดได้นะครับผมก็ไม่ไม่ว่ากันนะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าคุณอวยตัวละครตัวไหนคุณกดตัวนั้นนะครับแต่ว่าถ้าในการใช้งานเนี่ยถ้าคุณยังไม่มี ดี พี เอส ก็กดตัวนี้มาเล่นได้นะครับแต่ถ้าคุณมี ดี พี เอส อยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ไม่ได้อวยนาเวียก็ข้ามได้นะฮะไม่ได้จะไม่ได้เป็นตัวละครที่ ต้องมีขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า ดี พี เอส เกมนี้มันไม่ได้ว่าจำเป็นที่จะต้องมีนะครับผม Sub ดี พี เอส Impact อะเกมนี้นะครับ Sub ดี พี เอส แบกๆกันก็ผ่านได้แต่สำหรับใครที่ชอบนะครับใครที่อวย ชอบดีไซน์อะไรเงี้ยอยากกดมาเล่นก็เอาเลยนะครับผมเต็มที่ ตู้กาชาของเวอร์ชัน สี่จุดสาม นะครับก็ก่อนจะจบเราก็มาพูดถึงตู้กาชาหน่อยละกันนะครับตู้กาชาตู้แรกนะครับของ สี่จุดสาม เลยก็เป็นนาเวียกับอายากะนะครับผมผมมีอายากะอยู่แล้วนะครับผมก็ยังเล่นอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับโคตรเก่งตัวละครโคตรดีเป็น ดี พี เอส น้ำแข็งที่ค่อนข้างเก่งมากๆตัวนึงในเกมเลยนะฮะแล้วผมก็อวยด้วยเพราะฉะนั้นผมก็ไม่พลาดที่เก็บอายากะนะครับแต่ก็มีอยู่แล้วนะตอนนี้ก็เลย ลงทุนที่นาเวียได้นะครับส่วนตู้ครึ่งหลังนะครับคือไรเดนกับโยอิมิยะนะครับแล้วก็มีเชฟรูสเข้ามาในตู้นี้ด้วยนะฮะซึ่งเชฟรูสนี่ก็ เอ่อสำหรับคนที่ ไม่ได้อยากได้ตู้นี้ในเชฟรูสก็ไม่ไม่น่าจะได้กดกันเนาะแต่เชฟรูสก็น่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวละครน้องเป็นตัวละครที่เล่นกับปฏิกิริยา overload นะครับก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนถามถึงความน่ากดของตู้แรกกับตู้หลังเนี่ยนะครับผมเชียร์นะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ ผมเชียร์ให้ไปกดไลเดนก่อนนะครับตัวละคร ดี พี เอส ตัวอื่นก็อย่าเพิ่งไปสนมากสักเท่าไหร่นะตัวละครไลเดนนะครับเป็นตัวละครที่โคตรจะสารพัดประโยชน์นะครับเล่นเป็น main ดี พี เอส ก็ได้นะครับ hyper carry ก็ได้หรือจะไปเล่นกับพวกธาตุไม้นะครับไปเล่น Hyperbloom ไปเล่นอะไรพวกนั้นอะเกี่ยวกับไม้ไฟฟ้าเก่งก็เก่งมากเหมือนกันนะครับตัวละครตัวนี้มันโคตรสารพัดประโยชน์คือตอนแรกว่าเก่งแล้วนะครับมาหลังจากที่ธาตุไม้มาตอน patch เวอร์ชันสามขึ้นมาเนี่ย ไรเดนนี่โคตรจะแบบหุ้นขึ้นนะฮะเพราะว่าตัวละครเขาเองก็เก่งมีค่าชำนาญธาตุมาใช่ไหมนี่เอาไปเล่นกับธาตุไม้ครับไปเล่น Hyperbloom ไปเล่นอะไรซะเกี่ยวกับธาตุไม้อะไรเดนโคตรหุ้นขึ้นเลยนะครับเพราะว่าเก่งแบบ โอ้ปฏิกิริยา Hyperbloom ปฏิกิริยาเกี่ยวกับไม้อะ สุดยอดจัดนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้โคตรคุ้มค่าในการกดตัวผมเองเชียร์ให้กดไรเดนก่อนนะครับอืม แค่แค่แบบว่าถ้านับว่าไม่ได้สนเรื่องความอวยนะสนเรื่องประสิทธิภาพการใช้งานในทีมเนี่ยไรเดนเหมาะสมที่สุดที่จะกดในตู้นี้นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเรามาพูดถึง skill ของ Navia ความคุ้มค่าในการกดนะครับสิ่งที่ควรรู้ต่างๆเนาะก็สุดท้ายแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมทุกท่านเองนะครับว่าอยากจะเล่นตัวละครตัวนี้หรือเปล่านะครับ ชอบตัวละครตัวนี้ไหมไม่ชอบไม่กดก็ได้ อยากกดก็โอเคเพราะตัวละครตัวนี้เก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับผมมั่นใจ อืมโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันขอบคุณที่ตามรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะฮะอาจจะเป็นคลิป Star Rail ก่อนมั้งน่าจะเป็นหลวนเม่ยนะครับอืมเพราะว่าหลวนเม่ยก็ใกล้จะมาแล้วเหมือนกันนั่นเป็นตัวละครที่ผมอวยเหมือนกันใน Star Rail นะครับผมกดหลวนเม่ยแน่ๆมีการตีแล้วด้วยนะฮะ ไว้มาเจอกันในคลิปหลวนเม่ยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมแล้วเจอกันไซโยนาระ